วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรองเท้าหนังกันนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เป็นยางนะคะ เราจะทำความสะอาด ด้วยสเปรย์ทำความสะอาดรองเท้าและกระเป๋าได้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีดร่วมกับมิกวันนะคะ เพราะเป็นหนัง มิกวันเวลาใช้นะคะเขย่าทุกครั้งนะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะ มิกวันทำความสะอาดเครื่องหนัง ส่วนตรงนี้เป็นยางนะคะ ลูกค้าเราจะใช้ขวดสีดำนี่นะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ฉีดทิ้งไว้แล้วเราก็ทำความสะอาดพื้นล่างก่อน ทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้มิกวันนะคะ ฉีดทำความสะอาดเครื่องหนัง อันนี้เราฉีดทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดนะคะ นี่จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเราใช้มิกวันทำความสะอาดเครื่องหนังนะคะ ฉีดให้ดูก่อน แล้วก็เช็ดนะคะ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ลูกค้า หนังนิ่มเลยนะคะ หนังนิ่มเลยนะคะ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าใช้มิกวัน ความสะอาด ความแตกต่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดทั้งคู่เสร็จหมดแล้ว เราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าหนังจะเงาขึ้นไหม สวยขึ้นไหม คราบยางเลอะๆสกปรกจะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดรองเท้า ร่วมกับมิกวันนะคะ ใช้ทำความสะอาดรองเท้านะคะ ขอบยางที่เลอะๆนะคะ หลุดออกนะคะ สะอาดขึ้น สีใสขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาใช้มิกวันนะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะ ทำความสะอาดหนัง เห็นไหมคะ หนังเงานิ่มเลยนะคะ เงาเลยนะคะ ด้านในก็สะอาด ทำความสะอาดหนังเหมือนกันนะคะ ใช้คู่กันนะคะ ส่วนไหนเป็นหนังเราก็ใช้มิกวันนะคะ ส่วนไหนที่ต้องทำความสะอาดคราบสกปรกเลอะๆเราก็ใช้ตัวขวดสีดำนี่นะคะ ใช้คู่กัน นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ